ตัวนี้ก็คือใบอินทนินนะครับ อินทนินน้ำนะครับเลือกใช้อินทนินน้ำอินทนินจะมีอินทนินน้ำอินทนินบกนะฮะ อินทนินน้ำกับอินทนินบกจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับอินทนินน้ำใบจะเป็นแบบ งุมเข้านะฮะใบใหญ่กว่า ดอกก็จะดกเป็นพวงใหญ่กว่านะฮะ อันนี้ลองไปดูนะลองไปศึกษาเปรียบเทียบกันนะครับจะใช้อินทนินน้ำนะครับ นำมาย่างไฟให้เหลือง ก่อนนำไปเข้ายาหรือใช้วิธีตากให้แห้งก็ได้อบให้แห้งก็ได้นะครับ ใช้ไม่เกินเจ็ดใบนะครับ ประกอบเข้ากับ <coughs> ทำยาต้มเป็นยาแก้เบาหวานนะครับ ลดน้ำตาลในเลือด แต่ว่าตัวนี้ใครที่มีปัญหาโรคหัวใจหรือมีปัญหาเรื่อง ความดันก็ต้องระวังด้วย ตัวนี้ก่อนใช้ต้องนำมาคั่วถึงจะดีนะฮะหรือใช้ปิ้งแบบนี้ถึงจะดี <coughs> ห้ามใช้ใบสดนะ